ค่ะสวัสดีญาติโยมทางบ้านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะอยู่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ แล้วก็ที่รับชมอยู่ในต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่มีอากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ก็คิดว่าท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านนะคะ ก็คงได้ไปทำบุญตักบาตรพระในตอนเช้านะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ไปนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ สมมติว่าใครไป ทำการทำงานไม่มีเวลาได้ไป ใส่บาตรตักบาตรพระในตอนเช้านะคะ ก็ถ้าเวลาเห็นใครที่เขาทำบุญตักบาตรพระในตอนเช้าเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับเขานะคะ เราก็ได้บุญเช่นกันนะคะ หรือว่า ใครที่ไม่ได้ไปวัดในวันพระหรือวันไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้พรจากพระเราก็ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก่อนออกไปทำการทำงาน ก็พรจากพ่อแม่ก็เป็นพรอันยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นพรอันประเสริฐนะคะ เป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะสำหรับลูกๆทุกท่านนะคะ ไม่ได้ไปทำบุญตักบาตรพระที่วัด ก็ขอให้ทำบุญกับพระที่บ้านนะคะ ไม่ได้รับพรจากพระที่วัดก็ขอพรจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านก็ได้บุญเช่นกันนะคะ หรือว่าถ้าใคร ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กับใครเลย ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือว่าไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญที่วัดนะคะ เราก็แค่นึกอธิษฐานในใจนะคะ นึกถึงคุณพระคุณเจ้าคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ นึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดานะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางไปทำการทำงาน หรือก่อนที่เราจะทำการค้าการขายนะคะ ให้เรายกมือ ขึ้นสาธุนะคะ ยกมือขึ้นเหนือหัวขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จาก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ขอพรจากคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายนะคะ ก็ได้บุญเช่นกันนะคะ ถ้าในกรณีที่เราไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญที่วัดในตอนเช้านะคะ หรือว่าเห็นใครกำลังทำความดี หรือเห็นใครกำลังทำบุญในตอนเช้าเราก็ ยกมืออนุโมทนาสาธุกับ ผู้คนที่เราพบเห็นนะคะ เราก็ได้บุญเช่นกันนะคะ บุญก็จะเกิดขึ้นที่ใจนะคะ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ ถ้าเรานึกดีคิดดี บุญก็เกิดนะคะ เรายินดีกับเขาเราก็ได้บุญเช่นกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะ หลายๆจังหวัดนะคะ ก็เห็นข่าวน้ำท่วมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้น้ำลดแล้วหรือยังนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็คงจะใช้ชีวิตลำบากนะคะ แม่ชีก็ขอเป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกท่านนะคะ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้น สิ่งร้ายๆไปโดยเร็วนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สำหรับวันนี้แม่ชีก็ได้ไปที่ศาลาแล้วนะคะ ก็ได้ไปรับอาหารมาแล้ว ได้รับศีลรับพรมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากมาทักทายท่านผู้ชมทางบ้านเช่นเคยนะคะ ก็รับพรมาแล้วก็อยากจะมา อวยพรให้ท่านผู้ชมต่อนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้มีเวลาไปทำบุญนะคะ ก็ขอให้ได้รับพร จากแม่ชีนะคะ ถึงแม้ว่า แม่ชีอาจจะมีศีลไม่เยอะเท่าพระสงฆ์นะคะ แต่สิ่งที่มอบให้ก็คือเรามอบให้ท่านผู้ชมจากใจนะคะ ก็ถือว่า ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่เปรียบเสมือนญาติพี่น้องนะคะ เพราะว่าคนที่รับชมแม่ชีอยู่นะคะ แต่ละท่านก็มีอายุค่อนข้างเท่ากับแม่ของแม่ชี หรือบางคนก็เป็นคุณยายเลยก็มีนะคะ ก็แม่ชีก็นับถือเป็นเหมือนคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ ถ้ารุ่นราวคราวเดียวกันก็เป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นพี่น้องกันนะคะ ถึงแม้ว่า แม่ชีจะอายุยังไม่เยอะเท่าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ แต่ก็สิ่งที่จะอวยพรให้มันเป็นสิ่งที่เราพูดออกมาจากใจนะคะ มันก็เป็นพรอันประเสริฐเช่นกันนะคะ ถ้าผู้ให้ให้ด้วยใจ ที่มีความยินดี ผู้รับก็รับด้วยความยินดี ไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยนะคะ บุญก็เกิดได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับว่า คุณจะอายุมากหรือคุณจะอายุน้อยกว่านะคะ ขอแค่ว่าผู้ให้กับผู้รับมีใจยินดีร่วมกันนะคะ บุญกุศลก็ย่อมเกิดได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ชีก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่ทำการค้าขายนะคะ ก็ขอให้ขายดิบขายดีได้กำไรเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับผู้ใดที่เดินทางไปทำการทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ท่องเที่ยวก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางเรือทางบกนะคะ จะเดินทางไปทำงานนะคะ ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อย่าให้มีเรื่องวุ่นวาย อย่าให้มีอุปสรรคในการทำงาน ไม่ว่าคิดจะทำการใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อายุยืนยาวนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา มีกินมีใช้เยอะๆกันนะคะ ขอให้มีความสุขทั้งยามหลับและยามตื่นนะคะ ขอให้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ตอนนี้นะคะ ผลผลิตเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบนะคะ ก็ขอให้ได้ข้าวกันเยอะๆนะคะ ขอให้ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้ได้รับพรนี้กันอย่างถ้วนหน้านะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ออกไปจากชีวิตของ ทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ชีก็ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ